สวัสดีค่ะทุกคนปุยฝ้ายเองนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ฝ้ายเนี่ยโดนทักว่าผิวหน้าดีขึ้น ไปทำอะไรมามีหมอไหนหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆก็มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกค่ะ เพราะว่าตัวฝ้ายเองเนี่ยฝ้ายก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ด้วยก็เลยต้องนำผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมาลองใช้นะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดใช้แล้วไม่ดีเนี่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนว่าเอานะคะ ก็วันนี้เนี่ยมั่นใจแล้วเพราะว่าลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วว่ามันดีจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเคล็ดลับดีๆค่ะ ตัวนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เอามาโชว์เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ กระปุกสวยมากเลย นี่คือ V2 Revolution นะคะ เป็นครีมทาก่อนนอน แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องทาก่อนนอนนะ ทาตอนกลางวันก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนก่อนนอนเนี่ยฝ้ายชอบทาหนาๆหน่อยเพื่อเอามาเป็น sleeping mask นะคะ ทาไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยหน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูครีมค่ะ นี่เลย กลิ่นแบบว่าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ง่ายมากค่ะ นี่ ป้ายเข้ามาแบบนี้ นี่ ทาเป็นหนาๆอย่างนี้นะคะ ให้ทั่วหน้าเลยนะคะ นี่ป้ายปืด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 ไป ฝ้ายชอบโบะเอาไว้ตรงเวลากลางคืนค่ะ ทาแบบนี้นะคะ นี่ ทาให้ทั่วแบบนี้นะคะ คือหลายๆท่านลองใช้ดูแล้วจะบอกว่ารู้สึกว่าผิวเนี่ยถูกฟื้นฟูแล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะสำหรับฝ้ายเองเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่าพวกผดผื่นต่างๆก็ดีขึ้นด้วยนะ มันทำให้หน้าเราฟูขึ้นแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปทำงานเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย เครื่องสำอางก็ติดทน นี่เลย จริงๆเขาช่วยหลายๆปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระฝ้าจุดด่างดำ ริ้วรอยเล็กๆต่างๆเนี่ยนะคะ จะดีขึ้น แบบนี้ นี่ นี่เลย ทาไปแบบนี้เลยนะคะ ผิวหน้าเราจะเด้งแน่นอน จริงๆ คืนแรกเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะคะสำหรับ V2 ตัวนี้ V2 Revolution ตัวนี้นะคะ คืนแรกก็เห็นผลแล้ว อยากจะให้คนทุกคนเลย ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันง่ายสะดวกสบายมากๆ ไม่จำเป็นว่าต้องทาเฉพาะตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันก็ทาได้ค่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ย เพิ่มเติมเข้าไปหน่อย โบ๊ะลงไปแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาล้างออก รับรองฟินกับผิวหน้าตัวเองแน่นอนค่ะ ลองแล้วจะติดใจนะคะกับ V2 Revolution ค่ะ